สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆเรื่องราวที่เข้ามาแชร์ เข้ามา support ให้กำลังใจกันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ topic ของเราเช้าวันนี้ค่ะ เราจะมาดูซิว่าวันนี้จะเกิดข่าวดีอะไรขึ้นกับคุณ กับ 3 ตัวเลือกน่ารักมากๆเลยนะคะทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ topic ของเราเช้าวันนี้นะคะ มาดูซิว่าวันนี้จะเกิดข่าวดีอะไรขึ้นกับคุณนะคะ คนกองที่ 1 นะ ขอพลังงาน สื่อสารถึงคนกองที่ 1 ค่ะ วันนี้จะเกิดข่าวดีอะไรขึ้นกับคุณคะคนกองที่ 1 The Hierophant ว้าว อัศวินถ้วย King of Pentacles ค่ะ คุณจะได้แหมข่าวดีจริงๆเลยนะคะ ราชาเหรียญนะคะธาตุดินนะคะ สี่เหรียญ The Lovers ค่ะ ว้าว คุณจะได้พบเจอกับราชาเหรียญนะคะ เรื่องของความรัก เขาเป็นคนที่แหมนิ่งมากๆเลย มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความนิ่ง มั่นคง รักเดียวใจเดียวนะคะ และมองความสัมพันธ์บนพื้นฐานความเป็นจริง จับต้องได้จริงๆนะคะ คือเขาต้องนัดมาเจอกับคุณก่อน มาเรียนรู้ความสัมพันธ์ ได้คุยกันออนไลน์อะไรยังไง ก็จะต้องนัดเจอกันนะคะ ใช้เวลาร่วมกัน เขาจะสไตล์ช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป step by step มีความ friendly ดูดี มีเสน่ห์ มีความเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีด้วยนะคะ มองโลกในแง่ดี positive เป็นคนรักธรรมชาติ รักสัตว์ รักอะไรชิลๆสบายๆ เป็นคนที่มั่งคั่ง ร่ำรวยในตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน สามารถ support และดูแลคุณได้ และเป็นคนที่โรแมนติกด้วยค่ะ สามารถช่วยเหลือนะคะ หรือว่าให้คุณได้ทุกอย่างเลยก็ได้ ถึงเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำ เขาก็สามารถให้คุณได้ เพราะว่าเขามีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดื้อนะคะ ดื้อเงียบเช่นกันนะ แต่มีความชัดเจนค่ะ เขาจะเป็นคนที่ ถ้าได้รักคุณแล้วก็คือจะรักนะคะ และก็จะสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย แสดงออกอย่างชัดเจนนะคะ ซื่อสัตย์แล้วก็เคารพในความรู้สึกของตัวเองนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยหวือหวาหรือว่าโรแมนติก แน่นอนคุณจะได้commitment และแต่งงานนะคะ คือ The Hierophant แล้วก็อัศวินถ้วย คนคนนี้จะเข้ามาจีบคุณ ต้องการที่จะจีบเดินหน้าจีบจนถึงขั้นตกลงปรงใจแต่งงานในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาจะจีบไปให้ได้ จีบไปต่อให้ได้จนกว่าจะ ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคุณนะคะสี่เหรียญเขามีความหึงหวง หวงแหนนะคะ เขาจะทำอะไรที่พยายามค่อยเป็นค่อยไป และจะแบบทำให้คุณได้รู้สึกว่าผูกพันกับเขาทำให้คุณได้คิดถึงเขา มันจะมีอะไรที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่นะคะสำหรับความสัมพันธ์ จะไม่ปล่อยให้คุณไปเลย จะรู้สึกว่ายังกักอยู่นะ ยัง ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ให้คุณนึกถึงเขา ยังคงอยากให้คุณ สานความสัมพันธ์ต่อจากเขา The Lovers ค่ะ ความรักคุณกำลังจะเข้ามา เป็นคู่ชีวิตของคุณเลยทีเดียว เป็นพรหมลิขิต ไม่ว่าคุณกับเขาจะห่างกันไกลนะคะต่างชาติต่างภาษาทางไกล อะไรก็แล้วแต่ หรือมีความที่อายุ ห่างกันมากๆนะคะ ก็มีความผูกพันกันตั้งแต่ชาติปางก่อน เป็นโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอความรักความโรแมนติกที่เป็นไปตามประเพณีนะคะ เป็นคู่รักแล้วก็คู่ชีวิตของคุณจริงๆ จะเข้ามาเดินหน้าจีบ รักคุณหมดทั้งตัวและหัวใจเลยทีเดียวนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ คนกองที่1นะคะ นี่คือวันนี้จะเกิดข่าวดีอะไรขึ้นกับคุณนะคะ การแต่งงานอย่างเป็นไปตามประเพณีเลย เดินหน้าจีบแบบมีความโรแมนติก และอย่างที่บอกค่ะ ราชาเหรียญเป็นคนที่นิ่งๆขนาดนี้นะ ถ้าเขาเป็นคนนิ่งๆมากๆนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ เขาจะมีอะไรที่แบบว่าค่อยๆจีบคุณไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆจีบ ค่อยๆหย่อน ค่อยๆปลูกความรู้สึกความสัมพันธ์ เพราะเขาจะเป็นสไตล์นิ่งๆ และมีความมั่นคงนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ระดับผู้นำระดับ CEO ขึ้นไป หรือธรรมดาก็แล้วแต่ เขาจะมีการแต่งตัวที่ชิลๆสบายๆนะคะ ดูไม่รู้ว่าเป็นคนมีเงิน หรือว่าเป็นคนที่แบบมีทุกอย่างพร้อมอะไรแบบนี้นะคะ สไตล์ชิลๆนะ Let's go of control issues ค่ะ อนุญาตให้เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ทุกคนให้มัน flow ให้มันไปกับความสุขของมันเนาะ เราก็ไม่สามารถที่จะไปโฟกัสได้เลย เรื่องของเวลาต้องปล่อยนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของเวลา past life relationship ค่ะ คู่รักของคุณที่เป็นคู่ในอดีตชาตินะคะ หรือว่าตอนนี้คุณเจอกับเขาแล้วก็ได้แต่ว่าห่างกันไป หรือยังไงขอให้ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้าได้เจอแล้ว you have known each other before นะคะ คุณรู้จักเขาคนนี้แล้วนั่นเองเนาะ แหม โรแมนติกมากๆ คนกองที่1 คุณจะได้ตกลงนะคะ คุณจะได้ตัดสินใจเป็นผู้เลือกว่าคุณจะแต่งงานกับเขาคนนี้หรือไม่แต่งงานนะคะ เพราะเขากำลังเดินหน้าจีบคุณและกำลังเข้ามาหาคุณในชีวิตนั่นเองนะคะ คู่ชีวิตของคุณกำลังมาแล้วนะคะ ขอ wording ค่ะ I feel you even though we are apart นะคะ เขารู้สึกถึงคุณแล้วเขาก็ คือเขารู้สึกถึงคุณถึงแม้ว่าเราจะมีอดีตที่ผ่านมาแล้ว หรือว่าสื่อต่างๆที่มันจะผ่านมาแล้วก็ตามนะคะ เขายังรู้สึกถึงคุณอยู่ ถึงแม้เรื่องราวนั้นมันจะผ่านมาแล้ว แสดงว่าเป็นคนอดีตชาติหรือเป็นคนที่คุณเจอกับเขาแล้วนะคะ I wish I could share my good news with you นะคะ คือเหมือนกับว่าเขาขอว่าเขาอยากที่จะแชร์ อยากมีโอกาสที่จะได้แชร์ข่าวดีกับคุณ หรือว่าสิ่งดีๆที่เขากำลังอยากที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาภูมิใจมากเลยที่ตอนนี้เขารู้สึกว่าได้คิดอะไรต่างๆมากมาย และมันเป็นข่าวดีที่เขาอยากที่จะเข้ามาหาคุณจริงๆ ขอให้ข่าวดีนั้นเป็นข่าวดีของการตกลงปรงใจที่จะสละโสดกันแล้วนะคะ หรือว่าขยับสถานะความสัมพันธ์กันนะ คนกองที่1นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้เป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณวันนี้ ขอให้ฟังไว้เป็นพลังงานอะไรดี เพราะสุดท้ายแล้วนะคะช่วงจังหวะเวลา timing ของคนเราไม่เท่ากัน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนนี้เลือกกองที่2นะคะ น้องเป็ดน้อยนะคะ topic ของเราเช้าวันนี้ เรามาดูซิว่าวันนี้จะเกิดข่าวดีอะไรขึ้นกับคุณนะคะ คนกองที่2 น้องเป็ดน้อยน่ารักนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อสารถึงคนกองที่2ค่ะวันนี้จะเกิดข่าวดีอะไรขึ้นกับคุณกองที่2คะ Judgment ว้าว ได้รับข่าวแน่นอนเลย 5 ถ้วย Strength มีคนคนหนึ่งอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขาอยากเข้ามาพูดคุยกับคุณนะ มาสานความสัมพันธ์หรือว่ามาเปิดเผยความจริงมาตกลงอะค่ะ เรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับข่าว เป็นข่าวที่คุณรอคอยการเคลียร์หัวใจกับเขาคนนี้ก็ได้ค่ะ เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณทำให้คุณ เศร้าเสียใจหรือทำให้คุณเดินจากเขามาก็ได้ คนคนนี้เป็นคนที่ ขยันขันแข็งขยันทำงานหากิน หรือว่ามีความอีโก้ มีความเป็นผู้นำนะคะ ดูเท่ดูมีความห่างไกลจากคุณนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเดินจากกันออกมานะคะ หรือเป็นคุณก็ได้ เขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว สำนึกกับสิ่งที่เสียใจ 5 ถ้วย มี 2 ถ้วยที่ยังอยู่กับที่ แต่อีก 3 ถ้วยมันได้หกลงไปนะคะ เหมือนกับว่าทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว เขาอยากที่จะได้กลับเข้ามาพูดคุยกับคุณ ได้มีโอกาสนะคะ พูดคุยเปิดใจเคลียร์ใจนะคะ ตกลงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะหัวใจเขาเซนรักคุณมากๆค่ะ เนาะรักแล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลย จะทำยังไงดี คุณมีเสน่ห์แล้วคุณก็อยู่ในหัวใจเขาอยู่เสมอและตลอดเวลา มันทำให้รู้สึกว่ามันยังคงค้างคาแล้วมันก็รอคอยโอกาสที่จะมีโอกาสใหม่ๆ หรือว่าวันใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเขายังคงมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมอยู่ทุกๆวันนะคะ คือเหมือนกับคิดว่าจะเข้าหาคุณ คิดว่าจะส่งข้อความหา คิดว่าจะกลับมา ก็ยังคงแบบมันยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสม ตอนนี้ต้องทำงาน ตอนนี้ต้องทำนู่นทำนี่ แต่สุดท้ายแล้วจะพยายามให้ได้นะคะ จะพยายามให้ได้ จนกว่าจะถึงวันนั้นที่จะได้กลับเข้ามาได้พูดคุย ได้คุยกับคุณแบบเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าคิดถึงมากๆเลย คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ หัวใจอยู่ที่คุณ รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะตัดคุณออกไปจากหัวใจได้เลยนะคะ มีคุณคนเดียวที่เขารู้สึกว่ายอมให้คุณมากขนาดนี้ แล้วก็เทหัวใจให้คุณทั้งหมดทั้งมวล ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมันจะได้โอกาสได้กลับเข้ามานะคะ พูดคุยกับคุณอีกหรือเปล่า True love This is the romance of a lifetime นะคะ อยากเป็นความรักของคุณเหลือเกินนะคะ แน่นอนค่ะ คนกองที่2 คุณจะได้เจอ True Love ของคุณนะคะ Love yourself first นะคะ Your self respect makes you move นะคะ ความโรแมนติกที่เป็นแรงดึงดูดเป็น attraction รักตัวเองก่อน เพราะเมื่อไหร่ที่เรารักตัวเอง เราจะดึงดูดความรักที่เขาเข้ามารักเราอย่างที่เราเป็น มันจะเป็นแรงดึงดูดเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าตอนนี้นะคะ อดีตที่กลับมา ถ้าเขามาคุยกับคุณ ตกลงหรือไม่ตกลง ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะ คนกองที่2นะคะ และ ถ้าตกลงอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าตกลงไปต่อ มันจะเป็นไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ใหม่นะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ แต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ ถ้าไปต่อแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น คุณจะได้เจอรักแท้อย่างแน่นอนนะคะ รักแท้ที่เป็นรักแท้จริงๆ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าอะไรเก่าๆจะได้กลับมาแล้วพูดคุยได้เคลียร์กันนะคะ แล้วก็ตกลงกันว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเดินหน้าต่อ แต่ถ้ามันไปไม่ได้คุณจะได้เจอพบรักแท้ และก็ตอนนี้รักตัวเองและดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ คนกองที่2เนาะนะคะ เดี๋ยวขอ wording สัก2ใบค่ะ So many things remind me of you นะคะ โอ้โห คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่ย้ำเตือนฉันเกี่ยวกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะที่เขาอยากที่จะกลับมาพูดคุยนะคะ กับคุณมากๆเลยนะคะ We both know นะคะ I'm not the one for you นะคะ เราต่างคนต่างรู้ เรารู้นะคะ หรือว่าอะไรต่างๆมากมาย เขารู้ว่าเขาไม่ใช่ที่หนึ่งนะคะสำหรับคุณ หรือว่าเราสองคนต่างรู้ว่าเราไม่ใช่คู่ของกันและกัน เพราะฉะนั้นเขาคงคิดอะค่ะ เหมือนกับว่าเขาคงคิดหลายสิ่งหลายอย่างมากมายเลยว่า เขาคงไม่ดีพอสำหรับคุณ เราคงไม่ใช่คู่ของกันและกันอะไรแบบนี้นะคะ คือเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่สำนึกผิดแล้วก็ย้ำเตือนเขานะคะ ก็คือโทษตัวเองหรือว่าคิดในสิ่งไม่ดี เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกถ้าอะไรมันไปต่อไม่ได้ คุณจะได้เจอรักแท้แล้วก็สิ่งที่ดีกว่านะคะ นั่นคืออดีตที่คนคนนี้อยากบอกว่าเสียใจนะคะอยากบอกว่าคิดถึงคุณแล้วก็รักคุณ อยากที่จะได้กลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนกองที่2แต่ไม่ต้องกลัว คุณจะได้เจอรักแท้อย่างที่คุณรักตัวเอง เพราะรักแท้จะเข้ามารักคุณอย่างที่คุณเป็นนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเราวันนี้ค่ะทุกคน วันนี้จะเกิดข่าวดีอะไรขึ้นกับคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อสารถึงคนกองที่3ค่ะ วันนี้จะเกิดข่าวดี โอ้โห ข่าวดีมากๆ ข่าวดีแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยนะ คนกองที่3นะคะ Six of Cups ค่ะ แล้วก็เป็นอัศวินดาบนะคะ Knight of Wands อ๋อ Knight of Swords อัศวินลมนะคะ ธาตุลมนั่นเอง มาอย่างรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ตัวตนของคุณเป็น9เหรียญค่ะ คุณจะเจอความรักในอดีตชาติที่กลับมาเจอกับคุณในชาตินี้นะคะ หรือเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่เป็นความรู้สึกดีๆล้วนๆ ความสุขล้วนๆเลยค่ะ สิ่งดีๆที่คุณกับเขารอคอยหรือว่าคุณรอคอยอะไรอยู่นะ เพราะฉะนั้นตัวตนของคุณเป็น9เหรียญ คุณมีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน สวยเซ็กซี่และดูดีมีเสน่ห์นะคะ คุณสามารถตัดจบอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง อยู่ด้วยตัวคุณเองได้ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง เก่งและฉลาดมีความสามารถมากๆนะคะ เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ คุณผู้ชายก็สลับตัวตน คุณผู้ชายก็เป็นคนที่ดูหล่อดูเท่ ดูมีความภูมิใจในตัวตนของตัวเองเช่นกันนะคะ คุณคะแต่งงาน การแต่งงานคือการสร้างครอบครัวนั่นเอง1เหรียญเนาะ เพราะฉะนั้น คุณจะได้พบเจอคนในอดีตชาติของคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ คนคนนี้คุณจะเจอกับเขาออนไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ครั้งแรกที่คุณได้พบเจอกัน คุณจะรู้สึกว่าคุณเคย เหมือนเคยเจอกันมาก่อน หรือเป็นคนที่คุณรู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ได้ค่ะ และหรือเขาเป็นคนที่คุณรอคอยในอดีตชาติและกลับมาเจอกับคุณในชาตินี้ เป็นคนในอดีตชาติที่รู้จักกันแล้ว หรือคุณรู้จักคนในอดีตชาติคนนี้แล้ว แล้วแยกกันตอนนี้ หรือคุณหันหลังจากเขามาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้พบเจอกับคนที่อะไรเก่าๆ ความสุขเก่าๆ ที่กำลังจะกลับมา และได้คุยกันอย่างพูดคุย หรือว่าพบเจอกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ การได้คุยได้เคลียร์กันอย่างกระจ่างและเข้าใจ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นอะไรที่รวดเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่ต้องการเคลียร์ต้องการพูดคุย คุณจะได้เคลียร์ใจได้พูดคุยกับใครคนใดคนนี้นะคะ เหมือนกับว่ายังมีอะไรที่ค้างคาที่รอคอยการคุยกันอยู่ หรือว่าการสานต่อในเรื่องความสัมพันธ์ เขาจะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณ แล้วเขาจะเปิดใจนะคะ เหมือนกับว่า เป็นความรู้สึกคิดถึงและความยึดมั่นยึดติดที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณนะคะ คนคนนี้ 8 ดาบคือการยึดติด ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ 7 ถ้วยคือความฝัน ความจินตนาการ ความต้องการ การอยากเจอ การอยากพบนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้พบเจอกับใครที่คุณไม่เคยได้รู้สึกว่าจะได้พบเจอกับเขา ความสุขเก่าๆนั้นกำลังจะกลับมานะคะ 9 เหรียญนะคะ ธาตุลมมาอย่างว่องไวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการได้รับการเคลียร์นะคะ ข่าวอะไรคุณจะได้เคลียร์ได้คุยได้คุยกันอย่างมีเหตุผล คุยกันอย่างตรงๆแบบเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้พบเจอคนในอดีตชาติ หรือคนที่คุณรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว หรือคนที่คุณคุ้นเคยดีอยู่แล้ว กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ตัดสินใจ นะคะได้ตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าคุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ เพราะคุณมีอำนาจอยู่ในมือมากๆเลยนะคะ attraction คุณมีแรงดึงดูดกับความรักความโรแมนติกมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะ ตัวตนของคุณเป็น9เหรียญ คุณดูดีแล้วก็มีเสน่ห์ในตัวตนของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะได้พบเจอกับความรักที่คุณจะ คือผู้คนรอบนอกจะอยากเข้าใกล้คุณ คนที่เขาตกหลุมรักคุณ เขาอยากที่จะอยู่ใกล้คุณมากๆ แต่เขาจะโชว์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็แสดงตัวเมื่อไหร่เท่านั้นเองที่อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะคะ เพราะว่าพลังงานในตัวตนของคุณ ถ้าได้โสดก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจใครเลย ไม่สนใจความรักเลย แฮปปี้กับตัวเองมากๆ และก็เหมือนดูว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ Love yourself นะคะ รักตัวเองก่อน เพราะว่าถ้าคุณรักและเคารพตัวเอง มันจะดึงดูด ความรักความโรแมนติกเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้อง control อะไรเลยนะคะ เขาคนนั้นจะมาให้ตัวและหัวใจคุณหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานคนกองที่ 3 นะคะ ได้พบเจอคนในอดีตชาติ หรือได้พบเจอคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วกลับเข้ามาพูดคุย ได้ตกลงตัดสินใจกันเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้เคลียร์ใจกันนะคะ แล้วก็เดินหน้าไปต่อนะคะ I feel you even though นะคะ we are apart นะคะ ฉันรู้สึกถึงคุณถึงแม้ว่าเรื่องของเรามันจะผ่านไปแล้ว มันจะจบไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าเรื่องของเรามันจะเป็นอดีตไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนในอดีตของคุณกำลังจะกลับมาค่ะนะคะ แต่เป็นความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกดีๆนะคะ I'm starting นะคะ to understand our connection นะคะ เขาจะเป็นคนเริ่ม เขาจะเป็นคนเริ่มเข้าใจนะคะ การความสัมพันธ์ของเราทั้งหมด เหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะเข้าใจและเขาก็เข้าใจดีแล้ว เขาจะเป็นคนที่เริ่มเอง เขาจะเข้าหาคุณเอง คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เขาจะเป็นคนที่เริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มต้นและเข้าใจความสัมพันธ์ของเราว่ามันจะเป็นไปทิศทางใด หรือว่ามันจะเป็นไปยังไง หรือว่าคุณจะตัดสินใจยังไง เลือกยังไง เขาจะเคารพในการตัดสินใจของคุณค่ะ คนกองที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้น อะไรเก่าๆที่มันเป็นความรู้สึกดีๆ ความสุข มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคนที่คุณยังไม่เคยพบเจอก็ได้ หรือเป็นคนในอดีตที่คุณรู้สึกว่าเจอแล้ว แล้วเราก็คอยการเคลียร์อะไรกัน เพราะเขามีการส่องเขามองเขายังต้องการที่จะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณ และเขาจะเป็นคนเริ่มพูดคุยและเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่มันควรจะเป็นไป ถ้ามันจะไปต่อได้หรือไม่ได้ไงก็แล้วแต่นะคะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เพราะคุณเป็นผู้เลือกค่ะ คนกองที่ 3 ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ